สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องเบาๆกันบ้างไม่รู้เบาหรือเปล่านะ หัวข้อเรื่องเมตตาไม่ถูกที่ดูดีๆเปรตจะแดกหัวนะครับ นะคือ <coughs> พวกเราก็คงเคยเจอ สถานการณ์แบบนี้กันมาบ้างแล้วนะครับคือ เมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลอะไร กับ บางคนหรือหลายๆคนนะครับ นะสุดท้ายก็เหมือนชาวนากับงูเห่านะครับก็คือโดนแบงก์กัดบ้างอะไรบ้าง โดนแอบนินทาลับหลังบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับนะคือผมก็เคยเจอเหมือนกันนะครับหรือว่าเราอาจจะเมตตาแล้วก็โดนลุมนะครับโดนลุม คือแทนที่แบบจะ แบบเกรงใจกันบ้างก็ไม่มีอย่างเงี้ยนะคือมันเป็นเรื่อง ที่มันเกิดขึ้นได้ทุกที่บนโลกใบนี้นะครับเพราะว่า มนุษย์ส่วนใหญ่ ใจไม่ได้เป็นภูมิมนุษย์นะครับจิตเนี่ยมันเปลี่ยนตลอดเวลาเปลี่ยนภูมิตลอดเวลาจิตนะ จิตอ่ะแล้วเวลามนุษย์ที่อยู่ในสภาพที่บีบคั้นกดดัน นะครับ มันจะมีอยู่สองอย่างคือถ้าไม่เป็นเทวดาไปแล้วคือเหมือนกับว่ามีหิริโอตตัปปะอะไรคุมอยู่นะหรือไม่ก็เป็นเปรต ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะครับเป็นเปรต คือต้องจะเอานะครับโดยทุกวิธีการเนี่ยทำให้ตัวเองออกจากความบีบคั้นกดดันตรงนั้นให้ได้ นะครับก็เลย มันก็เลยแอบแฝงกันมาแบบ ทุกรูปแบบนะครับนะนั่นคือการที่จะเมตตากรุณาใครก็ตามนะครับ ดูดีๆก่อน <coughs> นะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนลุมนะโดนเปรตลุมผมมาโดนเมื่อก่อนโดนประจำ นะครับแต่ว่า พอเริ่มรู้นะครับผมก็เลยให้ในสิ่งที่มันยึดไม่ได้ <laughs> ก็คือใช้อานุภาพโปรดนะครับคลี่คลายให้ พาขอขมากรรมแต่ถ้าใครมาคาดหวังตั้งเอากับเราเราก็ชิ่งหนีเลยคือเราไม่เอาอ่ะเพราะว่า คือมันเราไม่พร้อมที่จะให้เปรตลุมขนาดนั้นนะ คือบางคนเมตตาขนาดที่ว่าแบบโดน เรียกว่าโดน ลุมทึงอ่ะเรียกว่าเลือดเนื้อเอ็นกระดูกแทบไม่เหลือนะ กัดกินหมดอะไรเงี้ยนะซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ การไปสนองเปรตเหล่านั้นไม่ได้ทำให้เปรตหายเป็นเปรตนะ เข้าใจไหม เราเข้าใจนิดนึงว่าการช่วยเหลือเกื้อกูลใดๆเนี่ยทำก็ทำทิ้งสละก็สละทิ้ง อย่าให้เขาเอาเงื่อนไขต่างๆมาบีบให้เราต้องสละหรือต้องเมตตาต้องกรุณาอะไรเงี้ยนะ เข้าใจไหมเพราะถ้าทำอย่างนั้นได้เนี่ยปุ๊บเดี๋ยวเขาจะบีบเราได้เรื่อยๆนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การช่วยเหลือเกื้อกูลหรือสละจริงนะเป็นแค่การเรียกว่า สนองต่อความบีบคั้นกดดันที่เขาโยนใส่เข้าใจไหม นั่นคือเราไม่ต้องไปตามพวกนี้ครับไม่ต้องตามนะ อย่างเราก็คือช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรก็ได้ใครก็ได้แต่ว่าช่วยแล้วเลย นะแล้วก็ถ้าแบบมีพวกมารุมถึงเราก็ปฏิเสธได้ ไม่ผิดนะครับไม่ผิดนะครับ นะไม่ใช่ว่าโอ้ยเราต้อง เป็นผู้เสียสละตลอดเวลาเป็นผู้สละตลอดเวลาเป็นผู้ให้ตลอดเวลาไม่ใช่นะครับ คือมันต้องมี จังหวะที่ มันต้องเด็ดขาดบ้างเข้าใจไหมคือถ้าไปใจดีอย่างบางคนน่ะบางคนใจดีใช่ไหมใจอ่อนใจดีเกรงใจคนพวกนี้จะโดนบ่อยนะครับจะโดนไอ้เปรตพวกนี้ <laughs> เอาเงื่อนไขเหล่านี้นะมาบีบให้เราต้องสละให้เขา อย่างเงี้ยนะ เข้าใจไหม ต้องดูดีๆแล้วก็ต้องใจแข็งด้วยคือ ผู้เสียสละทั้งหลายต้องใจแข็งหน่อยต้องเป็นน่ะนะต้องเป็น เขาเรียกว่าต้องดูทางลมดีๆนะเป็นงานหน่อยนะครับ ไม่ใช่เสียสละตะพึดตะพือจนโดนเรียกว่าแทะจนเหลือแต่กระดูกเงี้ยไม่ถูก นะครับไม่งั้นคุณจะโปรดใครไม่ค่อยได้นานหรอกนะแล้วก็โดนแทะหมด <laughs> เข้าใจไหม นั่นแหละ นะมันต้องดูดีๆนะอย่าให้เขาใช้เงื่อนไข ที่เรา เป็นคนใจอ่อนใจดีใจบุญอะไรก็แล้วแต่มาบีบ ให้เราสละให้เขามันคือมันสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่การสละที่แท้จริง ไม่ใช่ความเมตตาที่แท้จริง นะครับนะ เราเรียกว่าถูกหลอก <laughs> โอเคเนาะวันนี้ก็จบละเรื่องความเมตตาทั้งหลายก็ดูดีๆแล้วกันเนาะ ขอให้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ